โอเคทุกคน วันนี้จะมาเล่นมายากลให้ดู แล้วเผื่อมีคนสงสัยนะคะ ว่าทำไมไม่เอามายากลนี้ไปแกล้งพี่เอิร์ธนะ นั่นก็เป็นเพราะว่ามุมมันไม่ได้ ถ้าเล่นข้างกันมันจะไม่เนียนนะคะ ก็เลยเดี๋ยวมาแกล้งคนดูแทน มา อ่ะโอเค หลังจากนี้คลิปเราจะไม่มีการตัดต่อเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย เดี๋ยววันนี้จะมาเชื่อมกระดาษให้ดู นี่ ฉีกก่อนเลย อ่า โอเค ขาดแบบนี้เลยนะ โอเค แล้วทีนี้เรามาเชื่อมมันกัน ขยำก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆเชื่อม เอาให้แน่นเลย โอเค น่าจะแน่นละ น่าจะเชื่อมกันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เชื่อมยัง เชื่อมยัง ฉันซ้อมเยอะมากนะคนนี้ เชื่อมแล้ว เรียบร้อย ทุลักทุเลเล็กน้อย แต่ว่าทำสำเร็จนะครับผม